ผมเดาได้แล้วว่าเป็น สิ่งเก้าอี้พลาสติกจากประเทศไทย นะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเนี่ยร้านอาหารเกือบทุกร้านเนี่ย และเป็นเอกลักษณ์ที่แปลกนะครับ จะต้องมีเก้าอี้พลาสติกตั้งสีสดสดๆนะฮะประมาณสัก30-40 ตัวตั้งอยู่ในร้านนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมีโทรทัศน์จอใหญ่อยู่จอหนึ่งแล้วก็ใช้เครื่องทำน้ำแข็งจากประเทศไทยเหมือนกันของพัดกลนะครับเพื่อนอยู่ที่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาไปก็จะเห็นสินค้าไทยอยู่ในพนมเปญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเก้าอี้พลาสติกจะเยอะมากนะครับและทุกร้านเป็นอย่างนี้ครับบางร้านสีแดงบางร้านก็สีเขียวบางร้านก็สีชมพูก็แล้วแต่เจ้าของร้านเขาจะเลือกนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกร้านในพนมเปญนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อยืนยันได้ว่าสินค้าพลาสติกไทยเนี่ยไปได้เยอะนะครับที่พม่าเนี่ยก็จะเห็นพวกเกี่ยวกับพวกถังน้ำนะฮะหิ้วน้ำนี่นะครับเขาใช้กันเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เนปิดอร์นะครับเนปิดอร์เมืองหลวงนะครับแต่ข้างๆเมืองหลวงยังมีชาวบ้านที่ใช้ถังพลาสติกแบบนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะมีสินค้าไปพม่ายังไงถ้าอยากหาตัวแทนจำหน่ายหาผมได้นะครับ ครับกลับมาถึงคุณพูนศักดิ์นะครับว่าไม่ทราบมีอะไรสรุปสัก5 นาทีไหมครับเกี่ยวเรื่องของสินค้าที่เป็นชิ้นส่วนยานยนต์และยานยนต์ครับ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ในกลุ่มอาเซียน ประเทศไทยเป็นฮับที่ดีที่สุด มันก็ไปให้โทษเหมือนกันเพราะ คู่แข่งแล้วก็บินมาลงเต็มไปหมดตอนนี้เพราะเจเตปา โครงการเจเตปาคือ Japan Thai Economic นะครับ Partnership Automotive Partnership เพราะฉะนั้น พอไปชวนมาเขาก็มา BOI บอกให้ลงทุนได้ฟรี 100% ตอนนี้เดือดร้อนละ เพราะ ญี่ปุ่นไปสร้างศัตรูไว้ที่จีน สร้างศัตรูไว้ที่เกาหลี คนที่ไปลงทุนญี่ปุ่นกับเกาหลีนี่ คุยไม่รู้เรื่องละ จีนก็ไปไม่ได้ละหมู่เกาะอะไรตรงนั้นนะประท้วงกันเขาเจอรถญี่ปุ่นไปไหนเขาทุบที่นั่นน่ะ ที่เป็นยี่ห้อโตโยต้าขายไม่ได้ตอนนี้ขายไม่ได้เลย ทุกคน ญี่ปุ่นก็หนีมาอยู่เมืองไทย เมืองไทยมาเลย แต่รู้ไหมว่ามาแย่งอุตสาหกรรมชิ้นส่วนไทย รวมทั้งพลาสติกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเหล็กอย่างเดียวพลาสติกอิเล็กทรอนิกส์สายไฟ รถหนึ่งคันน่ะมีพลาสติกตรงไหนก็มาแย่งตลาดเหมือนกัน เขาจะซื้อพวกเดียวกัน อันนี้คือเนื่องจากประเทศไทยมันเป็น พื้นที่ลุ่ม หรือภาพมองทางอากาศมาที่ลุ่มดีมาก เขาโดนแย่ง ถามว่า ในอาเซียนใน10 ประเทศเนี่ย ไทยเบอร์ 1อินโดเบอร์ 2